สวัสดีครับนี่เป็น Vellfire นะครับ Vellfire ปี 14 ใช่ไหมพี่ ปี 14 อาการคือ เนี่ยดูที่เท้านะครับ นี่ผมคาเกียร์ D อยู่ อันนี้เหยียบเบรกนะครับ ผมค่อยๆยกเบรกครับเนี่ย แต่รถไม่ไป เนี่ยยังไม่ไปนะครับ นี่ยกเบรกเกือบสุดนะครับ รถไม่ไป อันนี้ไปแล้วเดี๋ยวต้องยกไปที แล้วมันจะกระชากครับ แต่บางทีเราไม่รู้เราคิดว่าเป็นปกติอย่างเงี้ยครับ พอมันเป็นบ่อยๆเข้าเกียร์มันจะพังนะ เนี่ยไม่ไปไหม อันนี้ยกเบรกเกือบสุดแล้วครับ ต้องยกจนกว่าไฟท้ายจะติด เอ้ยไฟท้ายจะดับ ผมมายกนิดนึงมันจะกึกแล้วก็ไปนะครับไปละ อาการแบบนี้ปล่อยไว้นานๆเกียร์พังนะครับ ต้อง calibrate เดี๋ยวดูนะ ครับ ถ้าเราไม่รู้เราจอดติดไฟแดงสมมุติว่า สังเกตวัดรอบครับ พอจอดสักพักหนึ่งเนี่ยวัดรอบจะดีดขึ้นมา เกียร์มันหลุดไปแล้วครับ รถมันจะไม่ดันเนี่ยผมก็ยกเบรกรถมันก็ไม่ไป ต้องยกจนกว่าเกือบจะเกือบสุดนะ พอยกสุดปุ๊บมันก็จับตึกขึ้นไป แต่บางคนเราไม่รู้อะครับ เราก็จอดเสร็จ นี่ จอดเสร็จเนี่ยสังเกตวัดรอบนะสักแป๊บวัดรอบมันจะปลดเกียร์ออก มันจะดีดขึ้นมา มันเกียร์มันหลุดครับ นี่หลุดแล้ว สมมุติเราไม่รู้นะครับ นี่ผมจะลองออกตัวแบบ เหยียบเบรกอยู่แล้วก็ยกเท้าไปเหยียบคันเร่งทันทีเงี้ย รถมันจะกระตุกตึกขึ้นมา อันนี้ต้อง calibrate นะครับ เดี๋ยวลอง calibrate กันดู อันนี้หลังจากที่เรา calibrate เกียร์กันใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ ผมจะลองเร่งแล้วก็จอด ปึ๊บสังเกตรอบเครื่องนะครับ รอบมันจะไม่ดีดขึ้นแบบเมื่อกี้ มันก็จะค้างอย่างเงี้ย แล้วก็ดูที่เบรกอีกอย่างนึงคือ เรายกเท้านิดเดียว เนี่ยรถมันก็ไปเลย มันไม่ต้องยกให้สุดเนี่ยหน่อยเดียวเองก็ไปละเหมือนเกียร์มันจะดันอยู่ตลอดเวลาเกียร์มันจะไม่หลุดแบบเดิมนะครับ ในเวลาทำอะไรกับเกียร์ calibrate ต้อง calibrate ด้วยนะครับเช่นถ่ายน้ำมันเกียร์ อะไรพวกนี้เพราะพวกนี้ปล่อยไว้นานเกียร์มันจะพังเพราะมันกระชากครับ เนี่ยยกเบรกมันก็ไปเลยเกียร์มันจะไม่หลุด ยกสุดมันก็ไหลไปเลย เราจอดก็จอด ยกนิดหน่อยรถก็ดันไปเลยไม่ต้องยกให้สุดแบบเดิมถึงจะไปนะครับ สังเกตอีกอย่างเนี่ยดูจากรอบเครื่องก็ได้ เร่งมาจอดปุ๊บ รอบเครื่องมันจะไม่นิ่งมันจะไม่มันจะนิ่งมันจะไม่ร่วงลงไปก่อนแล้วก็ดีดขึ้นมาเหมือนเกียร์หลุดนะครับอันนี้เกียร์ไม่หลุดแล้ว เนี่ยยกเบรกเข้าไปเลย เดี๋ยวนะนี่ผมยกนิดเดียวรถก็ไปแล้ว ประมาณนี้นะอาการนี้ต้องระวังนะครับปล่อยไว้นานๆเกียร์พังครับผม ครับสวัสดีครับ